สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวเด่นเทศกาลไหว้บ้าจ่างป้องกันโรคระบาดอย่างเคร่งครัด สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเตือนชาวใหม่อย่านำเข้าเนื้อสัตว์เพื่อป้องกันโรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกร กระทรวงแรงงานดำเนินการหลากหลายแนวทางเพื่อสร้างสถานที่ทำงานที่เป็นมิตรและช่วยให้ผู้หญิงสมดุลระหว่างงานและครอบครัว สวมเกียรติและกินผักมาอื่นเทศกาลไหว้บ้าจ่างที่หนานถุงจะขึ้นอย่างคึกคักเทศกาลดอกไฮเดรนเยียที่จูจื้อหูเริ่มแล้ว ชวนเดินชมทุ่งดอกไม้สีสันสวยงามและตลาดการกุศลขอเชิญรับชมรายงานต่อไปนี้ค่ะ
เนื่องในโอกาสเทศกาลตวนอู่ใกล้จะมาถึงสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองขอความร่วมมือจากชาวใหม่และแรงงานข้ามชาติงดนำเข้าผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์เพื่อป้องกันโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรขณะนี้มี เจ็ดสิบสี่ ประเทศพบการระบาดของโรคไต้หวันและญี่ปุ่นยังปลอดภัยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเตือนห้ามนำอาหารหรือผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์จากบ้านเกิดเครื่องบินหรือเรือโดยสารเข้าประเทศปีนี้มีการฝ่าฝืน ห้าสิบสาม กรณีส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวบางรายถูกปฏิเสธเข้าเมืองเพราะนำแซนด์วิชแฮมลงเรือขอให้หากเผลอนำเนื้อสัตว์มาให้ทิ้งในถังขยะเฉพาะหลีกเลี่ยงลักลอบเข้าประเทศเพื่อป้องกันและปกป้องอุตสาหกรรมปศุสัตว์ไต้หวันโดยอาจถูกปรับสูงสุด หนึ่งล้านบาทสร้างสถานที่ทำงานที่เป็นมิตรกระทรวงแรงงานดำเนินมาตรการหลายด้านช่วยให้ผู้หญิงสมดุลงานและครอบครัวกระทรวงแรงงานส่งเสริมนโยบายช่วยผู้หญิงสมดุลงานและครอบครัวเช่นเงินอุดหนุนเลี้ยงลูกการดูแลเด็กและความเท่าเทียมทางเพศระบบประกันแรงงานให้เงินช่วยเหลือคลอดสองเดือนพร้อมเพิ่มสำหรับแฝดลาหยุดประวัติครรภ์และลาคลอดเป็นเจ็ดวันพร้อมสิทธิ์ของเงินอุดหนุนผู้ปกครองสามารถลาหยุดเลี้ยงลูกพร้อมกันโดยไม่รับค่าจ้างรวมถึงครอบครัวเพศเดียวกันขอรับเงินได้สูงสุดหกเดือนรัฐบาลเพิ่มเงินอุดหนุนสถานรับเลี้ยงเด็กและดูแลเด็กที่บ้านพร้อมให้คำปรึกษาบริษัทตั้งศูนย์ดูแลเด็กกระทรวงเน้นป้องกันล่วงละเมิดทางเพศคุ้มครองสุขภาพมาประดาและสนับสนุนผู้หญิงกลับเข้าสู่ตลาดแรงงานและทำธุรกิจใหม่ใส่เกี๊ยกินซุปใบมะรุมเทศกาลไหว้บะจังเขตหนานทุนสุดคึกคักเทศกาลไหว้บะจังไถจงสองพันยี่สิบห้าหนานทุนใส่เกี๊ยกระโดดปลากระโฮจัดวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ลานหน้าเทพเจ้าหวันเหอกงและถนนเก่าในหนานทุนเชิญใส่เกี๊ยเดินพาเหรดกินบะจ่างกับซุปใบมะรุมสัมผัสบรรยากาศไต้หวันมีการแสดงจากเชียร์ลีดเดอร์ ซี ที บี ซี Brothers และคณะต่างชาติพร้อมกิจกรรมครอบครัวเช่นตั้งไข่เดินเกี๊ยสี่คนและแข่งขันสนุกอาหารไต้หวัน สองพัน ชุดของขวัญจำกัดและจับฉลากรางวัลทีวีซีดีเจ็ดสิบนิ้วสำนักงานเขตหวังเทศกาลนี้สร้างความสุขและโชคดีให้ทุกคนเทศกาลดอกไฮเดรนเยียจูจือหูเริ่มแล้วเดินเล่นท่ามกลางทุ่งดอกไม้แสนโรแมนติกและตลาดการกุศลหลังจากฤดูดอกคาล่าลิลี่จบลงดอกไฮเดรนเยียในจูจือหูเริ่มบานเทศกาลไฮเดรนเยีย สองพันยี่สิบห้า จัด ยี่สิบสาม พฤษภาคม ยี่สิบสอง มิถุนายนเชิญชมดอกไม้และถ่ายรูปในธรรมชาติปีนี้มีแปดสวนเกษตรจัดนิทรรศการศิลปะดอกไม้เป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยมวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หนึ่ง มิถุนายนมีตลาดตลาดคุณย่าผลส้มแห่งเกาะปารวมสินค้าท้องถิ่นงานฝีมือเด็กและกิจกรรมการกุศลแจกภาพถ่ายฟรีและขนมเค้กไข่สำหรับผู้กรอกแบบสอบถามฤดูร้อนนี้มาเที่ยวจูจือหูชมดอกไฮเดรนเยียชิมอาหารท้องถิ่นและทำของแฮนด์เมดเก็บความทรงจำสวยงาม